สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอีกวันค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสองนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าสิบสี่ บาท ยี่สิบแปด สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาทองมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ส่วน spot gold นะคะ มีการปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอีกวันค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์หกสามจุดห้าสามห้า ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์หกสามจุด ห้าหกศูนย์ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกสองหก เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ